ว่า หนทางไม่เกรียม คือนิชฌามะปฏิปทา ในยุคปัจจุบันนี้เขาชอบไปทางเปียกแฉะกันนี่มากเกือบทั้งโลก ทางไม่เกรียม น้อย มีคน ความ มีแต่คนที่มีความคิดเห็นเป็นพิเศษบางคน ยึดมั่นถือมั่นอะไรบางอย่างเท่านั้นที่จะชอบ นี่ความไม่เกรียมคือความเป็นอยู่อย่างทรมานตน ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเรียกท่านเรียก สิ่งทั้งสองนี้คือหนทางทั้งสองนี้ ว่าอันตา คำว่าอันตานั่นแปลว่าสุดโต่ง คือไปทางใดก็ตามแต่มันไปสุดโต่งนั่นก็เรียกว่าอันตา แปลว่าสุดโต่งสุดเบี่ยง จึงตรัสว่าไอ้ สุดโต่งสองอย่างนี่อย่าไปข้องแวะ มันสุดโต่งของความคิดความเห็นหรือของการกระทำ เรา จะต้องมองเห็นว่าไอ้เรื่องสุดโต่งสุดเบี่ยงนั้น มันใช้ไม่ได้ ต้อง ควบคุมให้อยู่ใน ส่วนที่พอดีพอดีไม่สุดเหวี่ยง จึงใช้คำว่าอยู่ตรงกลาง มัชฌิมาปฏิปทา ถ้ามาเขียนเป็นลำดับมันก็จะมีคำว่าอาคารละหะปฏิปทา แล้วมีมัชฌิมาปฏิปทาอยู่ตรงกลางจะมีนิชฌามปฏิปทาอยู่อีกฝ่ายหนึ่ง ถ้าเราดูโลกสมัยปัจจุบันนี้ ดูสุดเหวี่ยง ในทางกามสุขัลลิกานุโยค แต่มันเป็นการสุดเหวี่ยงที่เขายังขยายได้อีก ไปมองดูเองกันแล้วกัน ถ้าที่มันสุดเหวี่ยงในทางกามารมณ์อยู่เดี๋ยวนี้แล้วนะมันก็ยังขยายได้อีกต่อไปในอนาคต มนุษย์จะขยายในความสุดเหวี่ยง ทางกามารมณ์นี่ไปได้อีกมาก ขอให้ ระวังกันไว้ ไอ้หลักที่ควรจะยึดถืออีก อันหนึ่งก็คือว่าอย่าให้มันเกิน เกินนี่คือสุดเหวี่ยงท่านอย่าให้มันเกิน พระพุทธเจ้าท่านวางหลักทางศีลธรรมโดยเฉพาะ ป้องกัน การเกินป้องกันส่วนเกิน อย่างอุโบสถศีลอย่างนี้ อย่าให้เกินในทางกามารมณ์ ให้เว้นเสียบางวัน ได้ศีลอพรหมจริยา และอย่าให้เกินในเรื่องกินได้ศีลข้อวิคาลโภ อย่าให้เกินในเรื่องบำรุงบำเรอได้ศีลข้อนัจจคีตวาทิตะภิสุกะ และอย่าให้เกินในเรื่องเครื่องใช้ไม้สอยก็คือ อุจจาสยนะมหาสยนา นี่พอที่ถือเป็นหลักได้ว่าอย่าให้มันเกินเท่านั้นนะ ถ้าเกิน มันเป็นเรื่องของกิเลส ถ้าไม่เกินไม่อาจจะเป็นเรื่องของกิเลส เพราะไปต้องการส่วนเกินกิเลสจึงมีโอกาสจะเกิด ไอ้ความโลภนี่มันก็คือโลภคืออยากและความโง่เพราะฉะนั้นมันเกินอยู่โดยอัตโนมัติ ถ้าไม่เกินก็ไม่เรียกว่าโลภ ความปรารถนาที่ไม่เกิน โดยเหตุผลโดยอะไรก็ตามไม่เรียกว่าความโลภ จะมันปรารถนา เกิน ความพอดี ก็คือโง่ มันก็กลายเป็นเรื่องของกิเลส ฉะนั้นผมสังเกต เห็นว่าไอ้เรื่องเกินนี่มันคู่กับเรื่องกิเลส ถ้าอยากให้เกินไม่มีทางที่จะเกิดกิเลส ทุกเรื่องพอเกินแล้วจะเป็นกิเลส คืออย่างน้อยก็เป็นเรื่องของอวิชชา มันระวัง เอาเองก็ได้ อย่าให้มีอะไรที่เกินก็จะไม่มีทางที่จะเกิดกิเลสไม่มีช่องทางที่จะเกิดกิเลส ไอ้ที่มันเป็นไปเอง โดยง่ายนั่นคือมากเกิน ส่วนน้อยเกินนี่ไม่ค่อยเป็นไป เป็นว่าแต่ความโง่มันมากเกินขึ้นมาอีก คืออวิชชามันมากไปแล้วมันจะทำให้เกิดน้อยเกินได้ แต่ตามปกติที่จะเป็นไปเองแล้วมันจะเป็นไปในทาง มากเกิน เรื่องกินเรื่องอยู่เรื่องนุ่งเรื่องห่มเรื่อง บริหารกายเรื่องอะไรก็ตามมันเป็นไปในทางเกิน ถ้าเราป้องกันเกินได้ก็เท่ากับป้องกันการเกิดแห่งกิเลสได้ นี่เดี๋ยวนี้มนุษย์ในโลกนี้เขาไม่พิจารณาเรื่องนี้ ด้วยเหตุผลสองอย่างคือว่า ไอ้พวกหนึ่งก็ต้องการความอร่อย เพื่อเป็นเหยื่อของกิเลส ทีนี้กิเลสนั้นมันไม่รู้จักอิ่มจักพอนี่ ใส่เข้าไปใส่เข้าไปจนเกินแล้วก็ยังไม่อิ่มจนเกินแล้วเกินอีกก็ยังไม่อิ่ม นี่ส่วน บุคคลมันไม่รู้จักอิ่ม ได้ด้วยกิเลสมันจึงเกิดการเกินขึ้นมา นั้นในโลกนี้จึงมีความเกินหรือการเกิน เกี่ยวกับวัตถุของกามารมณ์ นี่เรียกว่าบุคคลนั้นๆทำให้มันเกิน ทีนี้อีกทางหนึ่ง ผู้แสวงหาประโยชน์ คือผู้ผลิตวัตถุปัจจัยของกามารมณ์เพื่อขายเอาเงินนั่น พวกนี้มันต้องการเงิน มันก็หาวิธีที่จะผลิตวัตถุปัจจัย ของกามารมณ์ให้เกินให้มากจนผลิตกันด้วยเครื่องจักรนะ วัตถุปัจจัยกามารมณ์ มันก็ยิ่งเกินสิ เพราะผู้ที่จะทำขายก็ต้องการให้มันมาก ไอ้คนกินคนใช้ก็ต้องการให้มากอยู่แล้วรวมกันทั้งสองฝ่าย มันก็ยิ่งเกิน ฉะนั้นเราจึงมีวัตถุปัจจัยของกามารมณ์เนี่ยเกินยิ่งกว่าเกินไปดูกันก็แล้วกัน นี่คือหนทางที่จะวินาศของมนุษย์ของโลก เพราะเมื่อกิเลสครอบงำแล้วมันไม่รู้ จักพอดีไม่รู้จักผิดจักถูกไม่รู้จักพอดี มันก็ส่งเสริมกิเลส จนเกินจนกว่าจนยิ่งกว่าเกินอีก ในโลกเราก็มีแต่กิเลส มันก็ห้ำหั่นกันด้วยอำนาจของกิเลส อย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ เขาไม่มองกันตาม หลักของศาสนา เขาจึงไม่เห็นว่าที่มันรบราฆ่าฟันกันอยู่ในโลกเวลานี้ เพื่อกอบโกยเหยื่อของกิเลสทั้งนั้น ทุกฝ่ายมันเพื่อกอบโกยเหยื่อของกิเลส ไปให้พวกของตัว แต่เข้าไปมองในแง่ การเมืองแง่ชาวบ้านนะครับว่า เรารบกันเพื่อให้เรามีอำนาจ เพื่อให้เราชนะเพื่อให้เราครองโลก นี่ก็บังหน้าไว้ด้วยคำว่าเราจะจัดโลกให้มีสันติภาพ เรารบกันเพื่อจะจัดโลกให้มีสันติภาพ เป็นคำพูดที่ประหลาด เพราะว่าการรบกันนั้นมันไม่มีทางที่สันติภาพ